คอนเซปต์ชุดราตรีหลักของอาซาวาได้รับแรงบันดาลใจจากฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแต่ประยุกต์ให้มีความร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น โดยใช้ผ้าไหมเนื้อเคปปักทั้งตัว จุดเด่นอยู่ที่งานปักทั้งชุด ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากลายปักไทย แต่ลดทอนลายให้มีความร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น ประหนึ่งการผสมผสานระหว่างแบบงานชุดฉลองพระองค์กับแบบงานตะวันตก เพื่อให้เหมาะสมกับผู้สวมใส่ ซึ่งงานปักนั้นเป็นการสื่อถึงอารยธรรมอันรุ่งเรืองและบ่งบอกถึงความเป็นไทยในแบบสากล และเครื่องประดับจาก Beauty Gems
เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือ
ต้องบอกนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่ทั่วโลก ต้องจับตามองเป็นอย่างแน่นอน ด้วยกระแสตอบรับนะคะ อย่างล้นหลามจากปีที่แล้ว และปีนี้เชื่อว่าชลิตาส่วนเสน่ห์
ไม่มี
จะทำให้ทั้งโลกได้ตะลึงไปกับความงามและชุดที่เธอสวมใส่ค่ะ
ใส ให้บนโลกนี้ไม่มีใครทำได้เหมือนเธอ เธอทำให้ความร้อนกลับเป็นชุ่ม เย็น